ใช้ OBS
สวัสดีครับพี่น้องนะครับ วันนี้เรามาเล่น เกมผีครับตบๆนะครับ เห็นพี่น็อตเขาเล่นมานะครับ ก็อยากจะเล่นตามนะครับ เพลงมันดัง ไป October นี่เดือนอะไรวะ
ลา
ฉันเห็น อะไร
โฆษณา
ใช่โฆษณาในหนังสือพิมพ์ที่ต้องการให้มีคนมาดูบ้านให้หน่อย ตั้งแต่ฉันต้องการเงินฉันก็เลย ลองสมัครมา
สมัครชื่อ
โอ้โหพิกเซลจัด
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
แหลกปะวะ
บอกให้หาบ้านมัสกิม บ้านของมัสกิม มัสกิมใครวะ
ไม่รู้ โอ้ใครอ่ะ
ไอ้นั่นอะ
อะไรตัวโอ้ยวิ่งได้
ใครไอ้อ้วนนั่นใคร
What the fuck ฮะ
มันตัวอ้วนยังไง
แขนโคตรอ้วน ขยับไมค์ครับ นี่ครับพี่
ใช่มัสกิมเปล่า
ขอโทษนะครับผมพยายามจะหาบ้านนะคุณช่วย บอกหน่อยได้ไหม
บอกทันเลยไอ้
ไปไงต่อ ได้นายหาบ้านนายอยู่เหรอ
บ้านไหนลูก
ผมกำลังหาบ้านของคุณแม็กซิมนะครับผมเขาจ้างผมมานะครับ
อ๋อแม็กซิมว่ะ
แม็กซิม ปกติเขาบอกให้ฉันดูบ้านเขานะ ฉันมาโก้โบโทฟสกี้ แล้วก็อีกนะ ยินดีที่ได้เจอกับคุณมาโก้ แล้วคุณช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับว่าบ้านเขาอยู่ไหน อ๋อแน่นอนอยู่ สองบ้านหลังจากเนี้ยนะ หลังจากบ้านฉัน อะไรวะ เพื่อนบ้านของเราซาโวเนี่ยอยู่ตรงกลางแล้วจากนั้นคุณแม็กซิม อะไรวะแอนเดนแม็กซิมเลย อ๋อ มัน เพื่อนบ้านของ เราซาโวอยู่ตรงกลางแล้ว บ้านของคุณแม็กซิมเนี่ยอยู่ใกล้ๆ เธอผ่านไม่ได้หรอก ขอบคุณนะคุณมาโก
อย่าหลงเด้อ
ไม่มีปัญหาแล้วก็ ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฉันก็ฉันจะขอทำอะไรเกี่ยวกับเมลนี่หน่อยนะฉันรู้สึกดีใจมาก โอ้ยินดีครับแล้วมาทำอะไรได้
ใช้ชีวิตง่ายขึ้น
ใช่ มันมีปาด ช่วงนี้นะมีคนหายตัวไปบ่อยมาก แต่ส่วนใหญ่เพราะว่าเพื่อนบ้านของเราซาโวนั้นเป็นคนที่ไม่ยอม พูดอะไร เขาออกไปเที่ยวสักพักแล้วแหละเขาบอกว่าเดี๋ยวจะใส่เดี๋ยวเขาบอกว่าจะใส่ ที่อะไรว่าปลอดภัยอะไรเนี่ย เดาว่าเขาน่าจะอยากดูตอนที่เขาไป enjoy ครับผม ไม่มีปัญหาถ้ามีอะไรก็อยู่บ้านเนี่ย
ก็ทำอะไรหน้าบ้าน
โอ้คุณมาโก้อะไรแปลกๆเฮ้ยพี่
ฮะ
มั่ว ถนนบ้านอะไรมันโคตรว่าง
เออ
นั่นน่าจะบ้านซาโว
ใช่นั่นอีกร้านนี่เลยเหรอ
มีกล้อง แล้วก็อันนี้ก็ บ้านแม็กซิม
ซิม
นี่แหละ มีกล้องอุ้ยอะไร
I know what must be done <laughs>
เหมือนบอกว่าเอากุญแจไว้ด้านหลัง
กินข้าวไปนึง
ต้องไปเช็ค หากุญแจใน backyard บอกว่าเอาไว้แถวๆกระถางต้นไม้ กระถางต้นไม้อยู่ไหนวะ นี่ อ่ะดูซิว่าใช้ได้ไหมน่ามัน อ๋อ เปาะแปะเปาะเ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 ปะ ประตูมันเล็กจัง มันมืดจังวะ สกิบิดี้ เป็นการต้อนรับเหรอ เขาบอกว่าเป็น smart house วิธีการเป็นนักฆ่า ดู เสียงอะไร ขอบคุณที่มาดูบ้านให้หน่อย ช่วยเช็ค mailbox เช็ค ให้รดน้ำต้นไม้แล้วก็ทิ้งขยะให้หน่อย กดคลิกไว้งั้นเปิดไฟฉาย นะเสร็จแล้วก็ ไปเอาอาหารที่ห้องครัว อ๋อ ชิบหาย ให้สำรวจห้องปิดประตูบ้านกัน ให้ตบมือในการปิดไฟ ไม่ชอบเลย รูปเข ครับ อะไรอะ วิธีฆ่าคน เฝ้าบ้าน ปกติ ประตูปิดเอง ประตูอัตโนมัติ อะไรนะ ห้ามเข้าโอเคไม่เข้าหรอก เป็นยังไงวะ300 ไอเดีย300อย่างในการจำสแกร์ ห้องซักผ้า ห้องน้ำเหรอ แล้วทำไมมีถังผ้าอ๋อ เป็ด ตอนนี้กบหายไปแล้วครับ นี่ไง ห้องซักผ้า เอ้าแล้วประตูไม่ปิดเอง แย่ อันนี้อ๋อกระดาษ โอเค ห้ามปกติ จะทำในห้องนอนเด็ด ต้องไปหยิบเมลก่อนจะให้อยู่ไม่ได้ เสียงอะไรมันตูตูตู อ๋อ คุณ เคมคอลเซ็กซัน อายุ25หายสับสูญ เห็นล่าสุดตอนปี1984อันนี้ปีอะไร เออ เอาแล้ว คนเฝ้าบ้านหาย แล้วก็ต้องรดน้ำต้นไม้ ตู้นี้มีไหม โย รดน้ำยังไง เนี่ย ไว้รดน้ำอ๋อไปเอาน้ำจากนี่ ในห้องอะไร โอ้ ตบมือแล้วมันรู้สึกเสียวเลย อ๋อมีขีดอยู่ด้วย อืมอืมอืม อืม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  ตรงนี้ต่อ ปลูกเยอะจัง ใคร เสียงเขาอยู่ข้างบ้าน เขาอยู่ข้างบ้าน ก็ เพื่อนข้างบ้านแหละ เขามาเดินชมวิวบรรยากาศ เห็นด้วยหลัง โอเคแล้วก็เอาขยะ ไปทิ้ง เก็บเพื่อนข้างบ้าน โอเคขยะห้องครัวตรงนี้ไหนวะ ถ้าใครมันเดินอยู่ด้านบนวะ นี่เหรอ หนักกว่าที่คิดกระดูกใครมันออกมาวะเนี่ย เออกระดูกใครวะ ทิ้งไหนทิ้งด้านนอกอ๋อถังขยะแล้วนอกบ้าน เฮ้ยเหี้ย ใครครับเนี่ย ผมนักสืบริสโตริโน เป็นนักสืบของทางเบรูนะผมอยากจะมาถามคุณสักข้อ ครับ มีอะไรครับ มี report มาว่ามีคนหายตัวไปช่วงนี้แล้วก็เป็นเรื่องที่แปลกมากเราได้ทำการสืบสวนนิดหน่อยแล้ว ฮะผมได้ยินมาบ้างแต่ปกติหมดนะผมกำลังไปทิ้งขยะ คุณแน่ใจเหรอ ผมเชื่อว่ามีบางอย่างที่ น่าจะเห็นมากในหมู่บ้านนี้นะ 100%แค่ทิ้งขยะเฉยๆคุณดู โอเค แค่ดูไว้ดีๆนะเราต้องการจะสืบถึงเรื่องนี้ โอเคครับขอบคุณครับคุณนักสืบ ไม่มีปัญหา ไอ้ เฮ้ย เอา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  เอาเออ อ้าวเว้ย เออ เออ ลา ลาลาลา ลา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  ลาลาลา ลาลาลา เข้าไป อยู่ด้วยกัน เข้าบ้านกัน เอาพี่ เขาประตูแล้วเขาจะออกมาไหม พี่ครับ เอาพอไม่ได้เลย ดูอะไรไม่ได้เลยเกมนี้ แปะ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  แปะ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  อุ้ยเหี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 ้ยตัวเหี้ยอะไรตัว เหี้ยอะไร ตัวเหี้ยอะไร ใครเป็นแขนยาวๆตบใส่ตูดตรงนั้นมา นักสืบครับ ขอโทษครับ ช่วยกลับมามีชีวิตได้ไหมครับ ไม่เป็นไรหรอก ชิว อะไรอะ อะไร ไม่เอาไม่เช็ค ไม่เอา ปรับเสียงมานะครับ เอ้ย มันกระดูกใครวะ เขาบอกว่าให้เราไปเช็คชั้นบนนะครับมีเสียงเดินข้างบน เกมผีครับมันทำอะไรเราไม่ได้นะครับ ชิวๆนะครับเกมผีนะครับ แหม เราจะไปกลัวอะไร ก็สบายๆครับเนี่ย ไม่มีอะไรหรอก
มีพลังงานบางอย่างที่ทำให้ป้ายหลุด
นี่ครับเล่นด้วยกันไหม ฉันน่าจะเหนื่อย ควรไปหาอะไรกินแล้วก็นอน ครับผมประตูด้านบนเนี่ยก็ปิดอัตโนมัติ อ๋อนี่ไงซีเรียล เอาซีเรียลไปกินด้านบน แย่แย่แย่กินบนเตียง มันเปิดประตูยังไงเนี่ย เรานอนห้องไหนเรานอนห้องนี้อ่ะ เราในห้องไหน อ๋อมันผลักเกิน ประตูไม่ได้เปิดเหรอ โอเค วางมาตรงนี้ ปิด ล็อก นอนบนเตียง โอ้ โคตรหล่อเลย อ๋อ เอ้ย ยับ ปิดทีวีได้ไหมฮะ ตี 2:43เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยอะไร ลุกขึ้น อะไรวะน่ะ ปิด มึงกล้ามากขโมยรีโมททีวีกูไอ้เย็ดไหม ไอ้สัตว์ มันจะมีช่องขาวดำอยู่ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้อยู่กับ รายการสกิบิเด้สกงสกีอะไรบู มึงใครมา Clap Clap วะ อะไรครับ มี กล่องแคบๆอยู่ เป็ด นี่อะไรเนี่ย How to get Spooktubers to play your game Thank you ครับ ไม่ดูนะครับ ไม่ดู ไม่สำรวจ ตบไม่ได้ด้วยห้องนี้ Not automatic พร้อมนะครับ ไม่พร้อม เข้าส้วมสกิบิดี้ ห้องน้ำ พร้อมนะครับ ไป เฮีย เอ้ย ไอ้เบกไอ้เหี้ย ให้กูมาเฝ้าบ้าน ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ สกิบิดี้ ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ ครับผมขอโทษครับ ผมจะออกไปเดี๋ยวนี้นะครับ แต่ตัวเกมบอกว่าให้หาเกิดอะไรขึ้นนะขนาดที่จะหาอยู่อะ หน้าต่างเปิดอยู่ ใครมันเดินนั่นไหนวะ ไป เปิดไม่ติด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  มันต้องเดินเข้าไปจริงเหรอ ไปไปเข้าไป ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กระหล่ำเป็นตัวเม็ด หนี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  คุย ไปแล้วเหรอ ไปแล้วใช่ไหม อ๋อล็อกหมดเลย ไฟด้านบนดับไปแล้ว ประตูหน้าก็ล็อก ล็อกหมดเลย เอาไงดีวะ ไม่กล้าวะ ไป ประตูห้องนั้นเปิด ให้กูเข้าไปซะด้วย ขอหูฟังก่อน โอเคนะครับไปครับ อ๋อเป็ด Rubber Ducky ตุ๊กตาเป็ด ไม่ได้ใส่หูฟังแล้วตอนนี้กลัวมาก แป้แป้แป้ โอ้ ขอโทษเป็ด โอ้ เป็ด แล้วห้องนอน เนี่ย เอา เกิดอะไรขึ้น ยึดแม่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 ยึดเลยเฮ้ย เร็วเร็วเร็ว หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง เร็ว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  ไม่ตาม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  คนรู้โอ้ยตายหาไปแล้วโอ้ย แหม่ครับ เก็บศพจริงๆครับ มา say goodbye อย่างนี้เลย ผมวิ่งต่อไปจนผมไปถึงสถานีตำรวจที่ใกล้สุด หลังจากที่สืบสวนก็ได้เจอว่าคุณมาโก้นั้นได้ตายอยู่ในบ้านของเขา หลังจากที่คุณแม็กซิมได้ดูแล้วได้รู้ว่าเขานั้นโดนฆ่าและยัดในถุงขยะด้านนอกของบ้าน เพื่อนบ้านของเขาซาโวได้หายตัวไปอย่างไม่มีเหตุผล เขาก็ยังไม่ถูกเจอ จากเรื่องราวนี้ ไอตัวนั้นได้ทำการข่วนกำแพงและทำให้เรา สามารถรู้ได้แต่แค่ว่าก็ยังไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร เคสนี้ ไม่โดนไข และก็ยังถูกทิ้งให้ปริศนา ขอบคุณที่เล่น โหเกมแรกซะด้วย ครับผมบ๊ายบายนะครับ